ข้าแต่พระคุณเจ้าจะทำสมาธิอย่างไร ให้เห็นธรรมะ ถามตรงนะ หลายคนนั่งสมาธิ ไม่ได้ถามคำนี้ อยากเห็นสิ่งนั้น อยากเห็นสิ่งนี้ อยากเห็นเทวดา อยากเห็นสิ่งอื่นนอกตัวไปทั้งหมด ความพิเศษต่างๆ แต่ศิษยานุศิษย์ท่านนี้ได้มียอดปัญญาถามครูบาอาจารย์ว่า ทำสมาธิอย่างไร จึงจะเห็นธรรมะ ก็ต้องย้อนกลับไปถาม ว่า รู้จักธรรมะหรือไม่ ธรรมะคืออะไร นะ อันดับแรก เราต้องแยก รูปแยกนามให้ออกเสียก่อน ต้องรู้จักสภาพธรรมว่าไม่ใช่ตัวเรา การทำสมาธิให้เห็นธรรมะจะมากหรือน้อยก็ตามให้มีจิตตั้งมั่น เท่าที่เราจะทำได้ เข้าไปถึงการละนิวรณ์ห้าได้ยิ่งดี และให้น้อมไปพิจารณา ถึงขันธ์ห้า ของเรานี้ ว่ามิใช่ตัวมิใช่ตน ฟังไว้นะ ให้เห็นกายของเรานี่เป็นธาตุที่ประกอบส่วนกันขึ้น ดินน้ำไฟลมคือของแข็งที่จับต้องได้ และมีนามธรรมอีก4อย่าง รูป คือส่วนที่เป็นของแข็งดินน้ำไฟลม จะมีเวทนาความรู้สึกสุขทุกข์ สัญญาความจำได้หมายรู้ แล้วก็วิญญาณความรับรู้ สังขารความปรุงแต่ง ให้เห็นกายของเรานี้ เป็นรูปเป็นนาม เป็นส่วนที่ นามกับรูปที่ประกอบกันเกิดขึ้น การทำสมาธิ ให้ไปเห็นรูปนามนี้เกิดดับ ให้เห็นสภาพธรรมเกิดดับ โดยประสบการณ์พระคุณเจ้าพระอาจารย์นั่งสมาธิภาวนา ก็ยังเห็นเวทนาเกิดดับไม่ชัดเจน ยืน ภาวนาเลย เห็นเวทนาที่เกิดขึ้นนี่ เวทนาเป็นหนึ่งในขันธ์ห้า เอาสติเฝ้าดูทุกท่าน ไม่ว่านั่งหรือยืน ย่อมเจอแล้วคือเวทนาคือความทุกข์เจ็บปวดรวดร้าวที่เกิดขึ้นเสียดแทงในส่วนที่เป็นผัสสะต่างๆ อย่างยืนเวทนานี่ฝ่าเท้าที่สัมผัสพื้นนี่เป็นความเจ็บปวดอย่างยิ่ง อันนั้นคือเห็นขันธ์ห้าแล้ว ให้เห็นเวทนาความเจ็บปวดนั้นมิใช่เรา เราไม่ใช่เวทนา นั่นคือเป็นนามธรรมอย่างหนึ่งในขันธ์ห้า ให้เอาสมาธิที่เพียรทำเพียรปฏิบัติ ไปเฝ้าดูสิ่งนั้น ให้เห็นเวทนานั้นเกิดดับให้ได้ หรือการนั่งภาวนาก็ให้เห็นความคิด เห็นอารมณ์นั้นเกิดดับ เห็นอารมณ์นั้นว่ามิใช่เรา ที่สุขทุกข์ในขณะนี้เราหลงว่า ความคิดเป็นเรา เราเป็นความคิด คิดสุขก็สุข คิดทุกข์ก็ทุกข์ โดนหลอกง่ายๆเลยเนี่ย นะอันนี้มันเป็นการทำความเข้าใจด้วยการฟังพระธรรม ความรู้ในทางโลก หาทรัพย์สร้างสรรค์โลก เก่งนะปริญญาตรีโทเอกนับว่ามีปัญญาทางโลกเป็นโลกิยปัญญา แต่ โลกุตระปัญญาเป็นปัญญาที่ดับทุกข์นี่ต้องเกิดจากการฟังธรรมและเข้าใจสภาพธรรม ดังนั้นในคำถามที่ว่าทำสมาธิอย่างไรจึงจะพบธรรมะจึงจะเห็นธรรมะ ก็ขอตอบในธรรมะของพระสงฆ์องค์แรกที่เกิดขึ้น ยังกินจิสมุทยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมมันติ สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นย่อมมีความดับเป็นธรรมดา คำว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็คือขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจับให้ได้ว่าไม่ใช่เราแยกออกแล้วให้เห็นสิ่งนั้นเกิดดับ อย่างการนั่งสมาธิภาวนาหรือการยืนภาวนาเนี่ยให้ เพ่งไปดูที่เวทนาให้เห็นเวทนานั้นเกิดดับให้ได้ว่ามิใช่เราแล้วเราจะมีสุขมากขึ้นจิตมันจะหลุดออกมาจากการยึดถือจะมีการปล่อยวางหรือ พิจารณาให้เห็นว่าอารมณ์ที่เป็นความคิดเนี่ย ไม่ใช่เราเราไม่ใช่ความคิด ถ้านั่งภาวนาแล้วเราจะจับความคิดได้ เริ่มต้นจับลมหายใจรู้สึกที่กาย พอกายสงบระงับลมหายใจละเอียดเข้าไป เราจะเห็นความคิดที่คอยคิดคอยปรุงแต่งไปนั่นแหละคือตัวสังขารคือตัวนั่นแหละไม่ใช่เรา เพียรสติเอาสมาธิที่ได้นี่ ไปดูสังขารดูความคิดนั้น จับความคิดของตัวเองให้ได้ไม่ว่าสุขหรือทุกข์กุศลหรืออกุศลแล้วให้เห็นความคิดนั้นเกิดดับ คำว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมดับเป็นธรรมดาก็คือ ความคิดนั่นแหละ เกิดขึ้นเป็นธรรมดา แล้วก็เกิดดับอยู่เป็นธรรมดานั่นคือสภาพธรรม แต่เราหลงไปยึดความคิดว่าเป็นเราเกิดขึ้นประกอบกับจิตจิตก็ไปสุขไปทุกข์ ดังนั้นถ้าอยากจะเห็นธรรมะในการทำสมาธิภาวนา ก็ให้เห็นความคิดนั้นเกิดดับดังในบทสวดที่ว่า บุคคลใดเห็นธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ นั่นก็คือเห็นขันธ์ห้า มิใช่ตัวมิใช่ตนมิใช่เราเห็นขันธ์ห้านั้นเกิดดับ แม้เสี้ยววินาทีเสี้ยวขณะที่ทำสมาธิที่เห็นความคิดเกิดดับนั่นแหละคือธรรมเฉพาะหน้า เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ดูให้มากๆเห็นให้มากๆเห็นให้บ่อยๆจิตจะมีสภาพจำแล้วก็วางวางวางความคิดวางสิ่งกระทบ เหมือนเรานั่งอยู่ในขณะนี้ เสียงที่เกิดขึ้นเนี่ยรถที่วิ่งนี่ อาจจะไม่สงบอาจจะรำคาญถ้าเราตั้งใจทำสมาธิแต่ถ้ารู้จักสภาพธรรม เข้าใจว่าเสียงนั้นเป็นผัสสะที่มากระทบหูโสตวิญญาณมีการเกิดดับเราก็จะไม่รำคาญ นี่แหละคือสภาพธรรม ควบคุมไม่ได้ เกิดขึ้นตามเหตุ ดับไปตามเหตุ เราก็จะมีความสุข อยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ โดยที่ไม่รำคาญ อาจจะไม่สงบเงียบ มีเสียงเกิดขึ้น แต่เรามีความสงบระงับ เราเข้าใจสภาพธรรม ถ้าฝึกอย่างนี้บ่อยๆ อย่างที่พระคุณเจ้าพานั่งสมาธิ ในตอนเย็นเนี่ย 20-30 นาที นั่งได้สบายเลย เพราะเรามีสมาธิ ทุกคนได้ยินเสียง ประสาทหูยังทำงานปกติ คือหูไม่หนวก แต่เราไม่รำคาญ ใช่ไหม นั่งได้สบายเลยใช่ไหม หรือรำคาญแต่มีน้อย ถ้าฝึกมาอย่างนี้บ่อยเข้าบ่อยเข้านานเข้านานเข้า สะสมชั่วโมงบินตรงนี้ ในการใช้ชีวิตที่นี่ มีคนบ่น มีคนว่า มีคนด่า เราก็จะกำหนดรู้โดยอัตโนมัติ และจะวาง วาง และจะเฉย จะเฉย ชีวิตจะมีสุขมากขึ้น ใช้ชีวิตตามปกติ แต่เป็นผู้มีสติ เห็นสภาพธรรมเกิดดับ มีการปล่อยวาง เราก็จะมีความสุขในปัจจุบัน โดยที่ไม่ต้องหนีสิ่งใด อยู่ตามปกติ ทำมาค้าขาย อยู่กับคนรอบข้างตามปกติ แต่เรามีสติ จิตก็จะมีสุข ว่าง เบา ปล่อยวาง สบาย นี่ เสียงรถดังนี่ สักแต่ว่าได้ยิน อันนี้คือสภาพธรรม เกิดขึ้น เนี่ย ดับไปแล้ว ถ้าเราไปยึดว่าเราได้ยิน มันก็จะมีเรารำคาญ เราชอบใจ สุขทุกข์เกิดแล้วทีนี้ เนี่ย เกิดดับไปแล้วนี่ แต่ต้องมีสติเข้าไปรู้ เข้าไปเห็น เข้าไปเข้าใจสภาพธรรมว่าไม่ใช่เรา หูได้ยิน ใจไม่ต้องวิ่งเข้าไปยึดถือ อยู่ตรงกลาง รู้แล้วก็วาง นี่คือทางสายกลาง ตาหูจมูกลิ้นกายใจ กลิ่นหอมหอมมา ก็สักแต่ว่ารับรู้แล้วก็วางไว้ ถ้าเราปล่อยจิตไป หอมจังเลย หิวขึ้นมาอีกแล้ว เพิ่งกินเมื่อกี้นี่ อะไรนะ หม้อมันปรากฏเลย เป็นอาหารชนิดนั้นชนิดนี้ สิ่งที่เราชอบ อยากจะไปกินแล้วทีนี้ ตัณหาเกิดปั๊บไวมากเลย ดังนั้นเพียรมีสตินะ รู้สิ่งที่มากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจ การทำสมาธิไม่ว่ามากหรือน้อย ถ้าเราเข้าใจสภาพธรรม เราจะเห็นธรรม แล้วจะรู้จักวิธีกระทำ วิธีปฏิบัติ ความสุขก็จะเกิดขึ้น ทุกข์ก็จะไม่ก่อจิตก่อใจ ก็จะเป็นคนที่เบาสบาย อยู่ได้ในที่วุ่นวาย แต่ก็มีความสงบ อันนี้เป็นสิ่งที่มาบอกกล่าวด้วยประสบการณ์ ดังนั้นในคำถามว่าทำสมาธิอย่างไรจึงจะเห็นธรรมะ ก็ต้องเข้าใจในธรรมะก่อน ศึกษาธรรมะให้เห็นสภาพธรรมก่อน ให้นำสมาธิที่ได้ทำนั้นให้ไประลึกรู้ในสภาพธรรมที่เกิดดับ และก็ปล่อยวาง รถวิ่งผ่านไปวางแล้ว เสียงคนชมคนว่าคนด่าก็เช่นเดียวกัน รู้แล้วก็เฉย รู้แล้วก็วาง อย่าให้เข้ามาใส่ใจ อยู่แค่หู เอาสติไปรู้แล้วก็จัดการตรงนั้นก็วางตรงนั้น เราก็เบาสบาย อนุโมทนา